สวัสดีครับน้องๆ เคยเจอไหมครับ ไอ้โจทย์ฟิสิกส์ที่แบบ มีแต่ตัวแปรเต็มไปหมดเลย เห็นแล้วท้อใจเลยใช่ไหมล่ะครับ วันนี้พี่มีทางลัดเด็ด ๆ ที่จะมาเปลี่ยนโจทย์สุดโหดให้กลายเป็นของกล้วยๆเลยครับ มาดูกัน
นี่ไงครับ หน้าตาของปัญหาเรา ถามหามวล M ไปดูตัวเลือกสิครับ โอ้โห มีแต่ A G P1 P0 มากันครบเลย คือถ้าเราจะทำข้อนี้ตรงๆนะครับ บอกเลยว่าเสียเวลามาก แต่ไม่ต้องห่วงครับ มันมีวิธีจัดการกับโจทย์แบบนี้อยู่
โอเค พอเห็นโจทย์แบบนี้ปุ๊บนะ สิ่งแรกที่ต้องทำคือ หยุดก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนตั้งสมการอะไรทั้งนั้นนะครับ มันมีวิธีที่เร็วกว่า ฉลาดกว่าเยอะเลย เรามาลองดูกัน
และนี่ก็คือทางลัดที่พี่พูดถึงครับ เทคนิคการตัดตัวเลือกนั่นเอง หลักการง่ายๆเลย เราจะใช้เครื่องมือแค่ 2 อย่างครับ 1 คือตรรกะทางฟิสิกส์แบบ basic basic เลย กับ 2 คือการวิเคราะห์หน่วย 2 อย่างนี้แหละครับ จะช่วยเรากำจัด choice ผิดๆออกไปได้เร็วมาก มาเริ่ม step แรกกันเลยครับ เราจะใช้ตรรกะทางฟิสิกส์ง่ายๆนี่แหละมาจัดการมันก่อนเลย ลองคิดตามพี่นะครับ หัวใจของโจทย์ข้อนี้มันคือเรื่องของอะไร ใช่แล้วครับ มันคือเรื่องผลต่างของความดัน
คือหลักการมันง่ายมากเลยนะ การที่วัตถุชิ้นนี้มันลอยอยู่ได้เนี่ย แสดงว่าแรงดันจากข้างใต้หรือ P1 เนี่ย มันต้องมากกว่าแรงกดอากาศจากข้างบนหรือ P0 ถูกไหมครับ แปลว่าแรงลัพธ์ที่มายกวัตถุจริงๆ เนี่ย มันต้องมาจากผลต่างระหว่างความดัน 2 ตัวนี้ เพราะฉะนั้นในสูตรคำตอบของเราเนี่ย มันต้องมีเทอม P1 ลบ P0 โผล่มาแน่นอน 100%
อ่ะพอเรารู้แบบนี้แล้ว ก็ได้เวลามา 2 ตัวเลือกกันเลยครับ ข้อไหนบ้างที่ไม่มีการลบกันของ P ลองดูนะ ข้อ 2 ข้อ 4 แล้วก็ข้อ 5 3 ข้อนี้ไม่มีการลบกันของ P เลย แบบนี้คือผิดหลักฟิสิกส์แน่ ๆ ครับ ตัดทิ้งไปก่อนได้เลย
เป็นไงครับ แป๊บเดียวเองนะ จากตอนแรกมี 5 ตัวเลือก ตอนนี้เราเหลือแค่ข้อ 1 กับข้อ 3 แล้ว โห ง่ายขึ้นเป็นกองเลยใช่ไหมล่ะครับ
แต่ยังไม่จบครับ เราไปกันต่อที่ step ที่ 2 เราจะใช้อาวุธลับอีกชิ้นหนึ่งที่ทรงพลังไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือ การวิเคราะห์หน่วย หรือการเช็คหน่วยของตัวแปรนั่นเองครับผม
ลองกลับไปดูโจทย์อีกทีนะครับ เขาถามหาอะไรนะ อ๋อ ถามหามวล m ใช่ไหมครับ แล้วหน่วยของมวลในระบบ SI คืออะไรเอ่ย ก็คือกิโลกรัม หรือ kg นั่นเองครับ เป้าหมายต่อไปของเราก็คือ หาให้เจอว่า choice ข้อไหนที่คำนวณหน่วยออกมาแล้วได้เป็นกิโลกรัม
มาทบทวนหน่วยกันเร็วๆหน่อยนะ A คือพื้นที่ หน่วยก็เป็นตารางเมตร หรือ m กำลังสอง G คือความเร่ง ก็เป็น m per second square ส่วน P คือความดัน หน่วยพื้นฐานของมันก็คือ kg ส่วนด้วย m คูณ s กำลังสองนั่นเองครับ
เอาละครับน้องๆ ถ้าสังเกตดีๆนะ จะเห็นว่าทั้งข้อ 1 และข้อ 3 ที่เหลืออยู่เนี่ย มันมีรูปแบบที่คล้ายกันมากเลย ก็คือมันมีก้อน A ส่วน G คูณอยู่กับพจน์ของ P งั้นเรามาลองเช็คหน่วยของฟอร์มนี้กันเลยดีกว่าว่า มันจะออกมาเป็นอะไร มาครับ ลองแทนค่าหน่วยกันดูเลยนะ m กำลังสองหารด้วย m ส่วน s กำลังสองทั้งหมดนี่คูณกับกิโลกรัมส่วนด้วย m คูณ s กำลังสองโอเค ค่อยๆดูนะ เราจะเห็นว่า m ตัดกันได้ s กำลังสองก็ตัดกันได้ เฮ้ย เหลืออะไรครับเนี่ย เหลือแค่กิโลกรัมหรือกิโลกรัมตัวเดียวโดดๆเลย สุดยอด แสดงว่ารูปแบบนี้แหละครับ ที่ให้หน่วยของมวลที่ถูกต้อง
เอาทีนี้อาจจะดูยุ่งนิดหน่อย เพราะทั้งข้อ 1 และข้อ 3 หน่วยมันถูกทั้งคู่เลย แล้วจะเลือกข้อไหนดีล่ะ แต่สังเกตดีๆนะครับ ข้อ 1 เนี่ยเป็นความสัมพันธ์แบบเชิงเส้น คือ P1 ลบ P0 ตรงๆเลย ในขณะที่ข้อ 3 นี่มาแปลกฮะ มาในรูปของ square root เหมือนทฤษฎีพีทาโกรัสเลย ซึ่งในหลักการของแรงดันจริงๆ เนี่ย ความสัมพันธ์ของมันเป็นแบบเชิงเส้นตรงๆ ครับ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบกำลังสองแล้วถอดรูท ดังนั้นข้อ 1 จึงสมเหตุสมผลทางฟิสิกส์มากที่สุดครับ ตัดข้อ 3 ทิ้งไปได้เลย
เอาละเพื่อให้น้องๆทุกคนมั่นใจแบบสุดๆ ไปเลยนะ เดี๋ยวพี่จะลองพิสูจน์ด้วยวิธีตรงแบบเร็วๆ ให้ดูเลย ว่าทางลัดของเราเนี่ยมันพามาถูกทางจริงๆ จากกฎสมดุลแรงเลยครับ แรงขึ้นเท่ากับแรงลง เราก็จะได้ว่า P1A เท่ากับ mg บวก P0A จากนั้นก็ย้ายข้างเพื่อหา mg ดึงตัวร่วม a ออกมา สุดท้ายก็ย้าย g ไปหาร และนี่ไงครับคำตอบที่ได้คือ m เท่ากับ a ส่วน g คูณกับ p1 ลบ p0 ตรงกับข้อ 1 ที่เราหามาได้ด้วยทางลัด เป๊ะๆเลย
และนี่ก็คือพลังของเทคนิคการตัดตัวเลือกนั่นเองครับ เห็นไหมว่ามันช่วยให้เราหาคำตอบที่ถูกต้องได้ โดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาคำนวณเต็มๆเลยแม้แต่นิดเดียว
เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ตัวเลือกที่ 1 ครับผม
จำเทคนิคนี้กันไว้นะครับน้องๆ เอาไปปรับใช้ในห้องสอบได้เลย รับรองว่าทำได้ไวทำได้จริง แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ